สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเราช่อง Thanchanit99 เหตุการณ์นี้ผ่านมา 2 ปีแล้วค่ะ ตอนนั้นเราอยู่ม.4 ของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตรค่ะ ช่วงนั้นที่โรงเรียนเรากำลังจะมีงานวันวิทยาศาสตร์ แล้วนักเรียนม.ปลาย จะมีหน้าที่จัดบูธกันค่ะ โดยแบ่งกันจัดเป็นห้องห้องละบูธ วันนั้นกว่าเราจะจัดเสร็จก็ปาเขาไปเกือบเกือบทุ่มแล้ว ทีนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่งอยู่คนละห้องกัน แต่เราต้องกลับบ้านพร้อมกัน เพื่อนเราคนนี้มันก็บอกว่ารอกูก่อนได้ไหม บูธไม่เสร็จเลย เราไม่ได้ติดอะไร ก็รอได้ เพราะยังไงก็ยังไม่อยากกลับบ้านตอนนี้อยู่แล้ว เราก็นั่งเล่นรอมันไป ตอนนั้นเหลือแค่ไม่กี่ห้องที่ยังจัดบูธกันไม่เสร็จ นักเรียนในโรงเรียนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันหมดแล้ว ครูที่เหลืออยู่ก็จะเป็นครูฝ่ายวิทย์ที่จะต้องคอยคุมเด็กจัดบูธ เรานั่งเล่นไปสักพักเพื่อนเราก็เดินมา แต่มันบอกว่าให้ไปเอาของเป็นเพื่อนมันหน่อย มันลืมไว้บนตึกเรียน เราก็เลยเดินไปเป็นเพื่อน ตอนนั้นไปกันทั้งหมด 3 คน สถานที่จัดบูธกับตึกเรียนม.ปลาย ห่างกันพอสมควร ประมาณ 2 ช่วงตึก ต้องผ่านตึกม.1 และตึกม.2 ไป ระหว่างที่เดินไปก็เห็นว่าตึกปิดไฟหมด เดินคุยกันไปเรื่อยจนถึงหน้าตึกม.ปลาย คือต่างคนต่างมองหน้ากัน พอเริ่มรู้สึกกลัว บรรยากาศมันวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ปกติก็ไม่ค่อยจะได้อยู่โรงเรียนเวลาแบบนี้เท่าไหร่ แล้วตอนที่กำลังจะก้าวขึ้นตึกเรียน พวกเราก็ได้ยินเสียงรองเท้านักเรียนหญิงดังกระทบกับพื้น เหมือนเสียงคนเดินขึ้นบันได พวกเราก็ค่อยอุ่นใจว่าออยังมีรุ่นพี่อยู่บนตึก จะได้ไม่ต้องกลัว พวกเราเดินไปชั้นแรกคือห้องซาวแทรกเป็นของครูภาษาอังกฤษซึ่งปิดไฟมืด แล้วก็ผ่านชั้น2ไป จนถึงชั้น3ห้องเพื่อนเราอยู่ติดบันได มันก็เดินไปเอาของกัน ส่วนเราก็เดินเล่นรอ เพราะอยากรู้ว่ารุ่นพี่ที่เดินมาก่อนหน้าเราเขาไปไหน เพราะที่ผ่านมา2ชั้นก็ไม่เห็นมีใคร ห้องก็ถูกล็อกและปิดไฟหมด ก็เหลือแค่ชั้นนี้ เราเดินไปดูทุกห้อง แอบส่องจากกระจกบานเกล็ดบ้าง ดึงประตูบ้าง จนถึงห้องสุดท้ายสุดริมทางเดิน ซึ่งก็ไม่มีอ้าวเฮ้ย แล้วรุ่นพี่คนนั้นอยู่ไหนละ แต่ตอนขึ้นมาได้ยินเสียงคนเดินจริงๆ ตอนนั้นเพื่อนเรามันก็ออกมาพอดี เราก็มองหน้ากัน เหมือนเพื่อนเรามันจะรู้ใจ เพราะคงเห็นเราหน้าเสีย พอเรากำลังวิ่งกลับไปหาเพื่อน เราก็ได้ยินเสียงเหมือนตอนแรกเลย คือเสียงรองเท้านักเรียนหญิง แต่คราวนี้ไม่เดิน เป็นวิ่งแทนค่ะ เสียงวิ่ง ตึกตึก ดังมาตั้งแต่ชั้นแรก แล้วเหมือนจะดังขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับกำลังขึ้นมาทีละชั้น ตอนนั้นเราวิ่งไปหาเพื่อนกลัวแทบตาย แล้วเราก็สะดุดค่ะ ล้มลงตรงเท้าเพื่อนเราพอดี มันสองคนเลยลากเราแบบลากคอเสื้อเขาไปในห้องเรียนปิดประตู แล้วไปนั่งกอดกันกลมอยู่ที่มุมห้อง คือนั่งกันเงียบมาก เพราะกลัวเสียงรองเท้าวิ่ง ปรากฏว่าเสียงวิ่งก็มาหยุดตรงหน้าห้องพอดี แล้วตรงใต้ประตูมันจะมีช่องอยู่ ก็เห็นเลยว่าเป็นเงาเท้ามาหยุดยืนอยู่หน้าห้อง พวกเราสามคนเห็นเหมือนกันหมดทุกคน แล้วพอดีว่าในห้องเรียนมันจะมีหิ้งพระอยู่ค่ะ เราเลยปีนโต๊ะไปยกพระพุทธรูปมาเลย เอามากอดไว้ คือแบบตอนนั้นกลัวมากๆ ค่ะ แล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูก๊อกก๊อกคือยังเห็นเงาเท้าอยู่ตลอดนะคะ เราก็ไม่ไปเปิด มันก็เงียบไป จนสักพักก็ดังอีก ทีนี้ดังแบบเหมือนแบมือตีประตูนะคะ ปังปัง ดังมาก พวกเราก็สะดุ้งตกใจ คือเพื่อนเรามันกลัวจนร้องไห้กันแล้ว เราก็มองหน้าพวกมันแล้วบอกว่า เดี๋ยวกูไปเปิดตูนะ ถ้าเปิดมาแล้วไม่มีอะไร ก็รีบวิ่งลงชั้นล่างกันเลยนะ พวกมันพยักหน้าตอบ เราก็อุ้มพระไปด้วย ในใจก็กล้ากล้ากลัวกลัว พอไปถึงประตูนับ1 2 3ในใจ ฮึบ เปิดประตูออก เป็นอย่างที่คิดเลยจ้า แม่งไม่มีอะไรเลย เท่านั้นแหละวิ่งกันหน้าตั้งตาเหลือกตาปลิ้นลงบันไดมา และวิ่งต่อ4 คูณ 100จนไปถึงที่จัดบูธเลย ไปหาครู ครูก็ตกใจที่เห็นเราอุ้มพระวิ่งหน้าตั้งมา ครูถามว่าเป็นอะไร ไปทำอะไรมา พวกเราก็เล่าไป ร้องไห้ไป แต่ครูกลับร้องอ๋อ และบอกว่าเฮ้อ สงสัยจะยังไม่ไป ยังจะคอยมาแกล้งรุ่นน้องอีก คือครูเล่าประมาณว่า เคยมีรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะเรียนจบแล้ว แต่มาโดนรถชนตายเสียก่อน เขาคงยังห่วงเรื่องการรับใบประกาศนียบัตร ก็เลยยังไม่ไปไหนเสียที วนเวียนอยู่ที่ตึกเรียน แล้วก็มาคอยแกล้งรุ่นน้องรุ่นต่อไปเรื่อยๆ พวกเราได้ยินแบบนั้นก็ขนหัวตั้งเลยสิคะ จนปัจจุบันเหมือนทางโรงเรียนจะได้ทำพิธีเชิญวิญญาณไปแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ